มีบางความเจ็บปวดที่ไม่มีใครมองเห็น ไม่มีใครได้ยิน และไม่มีใครเข้าใจนอกจากเราเอง มันไม่ได้ปรากฏอยู่ภายนอก แต่มันฝังลึกอยู่ในใจ เป็นบาดแผลที่บางครั้งก็เก่าจนเราลืมไปว่าเคยมีอยู่ จนกระทั่งมันกลับมาเตือนอีกครั้ง เมื่อเราได้ยินชื่อของใครบางคน หรือพบกับเหตุการณ์บางอย่างที่คล้ายกับอดีตที่เคยเกิด หลายคนพยายามลืมมันไป หลายคนบอกกับตัวเองว่า ฉันไม่เจ็บแล้ว ฉันไม่โกรธแล้ว แต่ในความจริง ใจยังไม่เคยได้พัก เพราะเรายังไม่ได้ ให้อภัย ไม่ใช่เพื่อเขา ไม่ใช่เพื่อใคร แต่เพื่อเราเอง เพื่อให้หัวใจของเรากลับมาสงบ กลับมาเป็นอิสระ และกลับมาเยียวยาตัวเองอย่างแท้จริง วันนี้เราจะพูดถึงพลังแห่งการให้อภัย ไม่ใช่ในฐานะการปล่อยให้ใครลอยนวล แต่ในฐานะหนทางหนึ่งของการปลดปล่อยหัวใจ หนทางหนึ่งของการเยียวยาอย่างลึกซึ้งที่สุด ที่เริ่มต้นจากภายในใจเราเอง การให้อภัยอาจเป็นหนึ่งในคำที่ฟังดูง่าย แต่ยากที่สุดคำหนึ่งในชีวิตจริง มันไม่ได้หมายความว่าเรายอมลืมในสิ่งที่เกิดขึ้น หรือแกล้งทำเป็นว่าเราไม่รู้สึกเจ็บปวด แต่การให้อภัย คือการตัดสินใจจะไม่ปล่อยให้ความเจ็บนั้น ดึงเราจมอยู่กับอดีตอีกต่อไป คนจำนวนมากพยายามแบกความโกรธไว้เหมือนเกราะ พยายามใช้ความเจ็บปวดเป็นหลักฐาน ว่าครั้งหนึ่งเราเคยถูกทำร้าย แต่ในความเป็นจริงแล้ว การแบกความแค้นไว้ในใจ ไม่ได้ลงโทษคนที่ทำให้เราเจ็บ มันกลับทำร้ายเราเอง ทีละนิด ทุกวัน ลองนึกภาพดูว่าเราเดินทางไกล แล้วถือหินก้อนใหญ่ไว้ตลอดเวลา ตอนแรกเราอาจรู้สึกว่าเรายังไหว แต่เมื่อเดินไปเรื่อยๆ น้ำหนักของหินก้อนนั้น จะค่อยๆกดเราให้หนักลง ทำให้เราเหนื่อย ทำให้เราช้า ทำให้เราล้าเกินกว่าจะเดินไปสู่เส้นทางข้างหน้าได้ การให้อภัย คือการวางหินก้อนนั้นลง ไม่ใช่เพราะหินไม่มีความหมาย ไม่ใช่เพราะความเจ็บปวดไม่จริง แต่เพราะเราเลือกแล้ว ว่าเราไม่ต้องการให้มันควบคุมชีวิตของเราต่อไป หลายคนเข้าใจผิดว่าการให้อภัยคือการยอมแพ้ หรือการเปิดโอกาสให้อีกฝ่ายทำร้ายเราอีก แต่ความจริงคือ การให้อภัยไม่เกี่ยวกับคนอื่นเลย มันเกี่ยวกับตัวเรา เป็นการประกาศว่า เราจะไม่ให้ใครมาควบคุมความสงบในใจของเราอีกต่อไป ในความเงียบของใจ ลึกลงไปใต้คลื่นของความเจ็บปวด มีพื้นที่หนึ่งที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ ความกรุณา และการปล่อยวาง พื้นที่นั้นเป็นสถานที่เดียวที่การเยียวยาเกิดขึ้นได้จริง และประตูของพื้นที่นั้น ชื่อว่าการให้อภัย เมื่อเรายอมให้อภัย เราจะพบว่า แท้จริงแล้ว เราไม่ได้กำลังปลดปล่อยคนอื่น แต่เรากำลังปลดปล่อยตัวเราเอง จากพันธนาการของอดีต จากเงาของความเจ็บปวด ที่เคยกักขังเราไว้อย่างแน่นหนา และเมื่อความแค้น ค่อยๆคลายลง เราจะเริ่มหายใจได้ลึกขึ้น จะเริ่มมองโลกได้กว้างขึ้น จะเริ่มรู้สึกถึงน้ำหนักในใจที่เบาลงอย่างแท้จริง ไม่มีใครบังคับให้เราให้อภัยได้ เพราะการให้อภัยไม่ใช่หน้าที่ แต่คือของขวัญ ที่เราจะเลือกมอบให้กับตัวเอง ในวันที่เราพร้อมจะรักตัวเองมากพอ มากพอที่จะปล่อยวางอดีต และหันหน้าเดินต่อไปด้วยใจที่เบากว่าเดิม คนที่ให้อภัยไม่ใช่คนอ่อนแอ แต่เป็นคนที่เข้มแข็งพอ ที่จะไม่ยอมให้ความเจ็บในวันวาน ทำลายความสงบในวันนี้ แม้บางเรื่องจะยากเกินจะให้อภัยทันที แต่นั่นไม่เป็นไร เพราะการให้อภัยไม่ใช่เรื่องเร่งด่วน แต่มันคือกระบวนการที่ค่อยๆเติบโตในใจ ผ่านความเข้าใจ ผ่านการยอมรับ ผ่านการเห็นคุณค่าของความสงบสุขภายใน ดังนั้น หากวันนี้คุณยังไม่ให้อภัยใครบางคน ก็ไม่เป็นไร แต่ขอเพียงคุณอย่าปิดใจ อย่ารีบร้อน แค่รู้ไว้ว่า เมื่อคุณพร้อม ประตูแห่งการเยียวยาจะเปิดออก และภายในนั้น คุณจะพบสิ่งล้ำค่าที่สุด นั่นคืออิสรภาพจากความทุกข์ การให้อภัยมีอีกแง่มุมหนึ่งที่ลึกซึ้งมาก และมักจะเป็นสิ่งที่ผู้คนมองข้าม นั่นคือการให้อภัยตัวเอง หลายครั้งเรายินดีที่จะให้อภัยคนอื่น แต่กลับไม่ยอมให้อภัยตัวเอง สำหรับความผิดพลาดในอดีต สำหรับการตัดสินใจที่ผิดพลาด หรือแม้แต่ความรู้สึกว่าเราไม่ดีพอ ความรู้สึกผิดเป็นสิ่งที่หนักยิ่งกว่าความโกรธที่มีต่อใครบางคน เพราะมันไม่ใช่การชี้นิ้วออกไปข้างนอก แต่มันคือการหันกลับมาโทษตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทุกครั้งที่เราหลับตา ทุกครั้งที่เรานึกถึงเหตุการณ์นั้น แต่เราลืมไปหรือเปล่า ว่าในวันนั้น เราทำดีที่สุด เท่าที่เรารู้ เท่าที่เรามีสติปัญญาในตอนนั้น เท่าที่หัวใจของเรารับไหวในขณะนั้น เราอาจเคยตัดสินใจผิด อาจเคยทำร้ายใครบางคน หรือแม้แต่ทำร้ายตัวเอง แต่ทุกการกระทำนั้น ล้วนมีรากเหง้ามาจากความไม่รู้ จากความกลัว จากความเจ็บปวดที่เรายังไม่เข้าใจ การให้อภัยตัวเองจึงไม่ใช่การลบล้างความผิด แต่คือการยอมรับในความเป็นมนุษย์ ที่มีทั้งด้านที่เปราะบาง และด้านที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลง เพราะเมื่อเราเริ่มเข้าใจตัวเอง เราจะเริ่มรู้ว่า ความผิดพลาดไม่ใช่จุดจบของเรา แต่คือบทเรียนที่ผลักดันให้เราตื่นขึ้น เติบโต และเปลี่ยนแปลง ลองถามตัวเองเบาๆ ว่าเราเคยยกโทษให้ใครมาบ้าง แล้วถามอีกครั้ง ว่าทำไมคนคนนั้นถึงสมควรได้รับการให้อภัยจากเรา บางที คำตอบอาจเป็นเพราะเขาก็ทุกข์เหมือนกัน เขาก็หลงผิดเหมือนกัน เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน และถ้าคนอื่นสมควรได้รับความเมตตา ทำไมเราถึงไม่สมควรได้รับบ้าง ในทางธรรม พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องความเมตตาที่มิได้จำกัดอยู่เพียงต่อผู้อื่น แต่ต้องเริ่มต้นจากการมีเมตตาต่อตนเอง เพราะถ้าเรายังตีตราตัวเองอยู่ในใจ เราย่อมไม่อาจให้เมตตานั้นกับใครได้จริง หัวใจที่เต็มไปด้วยความเกลียดชังตนเอง ไม่อาจเป็นที่พักพิงของใคร แม้แต่ตัวเราเองก็อยู่ไม่เป็นสุข เมื่อเราเริ่มให้อภัยตัวเองได้ หัวใจจะค่อยๆอ่อนโยนลง เราจะเริ่มมองผู้อื่นด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป เข้าใจมากขึ้น ไม่รีบตัดสิน ไม่รีบดึงคนอื่นมาติดในกรงขังแห่งการลงโทษ แล้วเราจะรู้ว่าแท้จริงแล้ว คนที่เยียวยาโลกได้ดีที่สุด ไม่ใช่คนที่เปลี่ยนคนอื่น แต่คือคนที่เปลี่ยนแปลงใจของตัวเอง จากความแข็งกระด้าง มาเป็นความอ่อนโยน จากความเจ็บปวด มาเป็นความเข้าใจ การให้อภัยจึงไม่ใช่การกระทำที่เกิดขึ้นภายนอกเท่านั้น แต่มันคือการเดินทางภายใน เดินทางเข้าไปสู่หัวใจของตัวเอง อย่างช้าๆ อย่างซื่อสัตย์ และอย่างอ่อนโยน ทุกครั้งที่เรานั่งเงียบๆ แล้วบอกกับตัวเองว่า ฉันพลาด แต่ฉันยังมีค่า นั่นคือการเริ่มต้นของการให้อภัย ทุกครั้งที่เรายิ้มให้ตัวเองในกระจก โดยไม่ซ่อนความรู้สึกผิดไว้ข้างหลัง นั่นคือการให้อภัย และทุกครั้งที่เราหยุดทุบตีตัวเองในใจ เพียงเพราะเราไม่ได้เป็นอย่างที่ใครคาดหวัง นั่นคือการให้อภัย ในโลกที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง การให้อภัยตัวเอง คือการกลับมารักตัวเองอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพราะเราดีพร้อม แต่เพราะเรามีความกล้าที่จะยอมรับความไม่สมบูรณ์ของเราเอง ในบางครั้ง การให้อภัยอาจไม่ได้เกิดขึ้นในทันที ไม่ได้เกิดขึ้น เพราะเราพยายามจะเป็นคนดี แต่อาจเกิดขึ้นในวันที่เราอ่อนแรงจนเกินจะแบกความเจ็บต่อไป วันที่เรารู้สึกว่า ถ้ายังเก็บความโกรธไว้ในใจ เราจะไม่มีเรี่ยวแรงพอจะมีชีวิตอยู่ต่อไปแบบที่สงบได้เลย เพราะความโกรธ ความเครียดแค้น หรือแม้แต่ความเสียใจที่สะสม มันทำให้หัวใจเราขุ่นมัวตลอดเวลา เหมือนน้ำในแก้วที่ไม่เคยนิ่ง มันทำให้เราไม่สามารถมองเห็นสิ่งอื่นได้ชัดเจน แม้สิ่งนั้นจะงดงามเพียงใด จิตที่ยังไม่ให้อภัย เป็นจิตที่ยังผูกพันกับอดีต ยิ่งเราเกลียดใครบางคนมากเท่าไหร่ เรายิ่งผูกตัวเองไว้กับเขามากเท่านั้น แม้เขาจะจากเราไปนานแล้ว แม้เขาจะไม่ได้อยู่ในชีวิตเราอีกแล้ว แต่เขายังอยู่ในใจเรา เหมือนเงาที่ยังตามติดทุกครั้งที่เราคิดถึง และนี่เองที่กลายเป็นความจริงอันเจ็บปวด ว่าคนที่เราบอกว่า ไม่อยากเห็นหน้าอีก กลับกลายเป็นคนที่อยู่ในใจเราตลอดเวลา อยู่ด้วยพลังของความโกรธที่เราไม่เคยปลดปล่อย หากเราหยุดสักครู่ แล้วมองลึกเข้าไปในใจเรา เราจะพบว่าการไม่ให้อภัย คือการลงโทษตัวเองซ้ำๆ โดยหวังว่าใครอีกคนจะเจ็บแทน ซึ่งในความจริง มันไม่มีทางเป็นไปได้ พุทธศาสนาเรียกความรู้สึกแบบนี้ว่าอวิชชา คือความไม่รู้แจ้ง ไม่เห็นความจริงของสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่เห็นว่าสิ่งทั้งปวงล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปตามเหตุและปัจจัย ไม่มีอะไรคงอยู่ ไม่มีใครสมบูรณ์ ไม่มีใครควรต้องเป็นดั่งที่เราคาดหวัง เมื่อเราเห็นตรงนี้ ใจเราจะค่อยๆผ่อนคลาย ความอยากลงโทษใครบางคนก็จะค่อยๆเลือนหาย ความต้องการที่จะให้เขาเจ็บปวดเท่ากับเรา ก็จะไม่สำคัญอีกต่อไป เราอาจเริ่มเข้าใจว่า คนที่ทำร้ายเราก็อาจเคยถูกทำร้ายมาก่อน คนที่พูดคำแรงๆใส่เรา ก็อาจมีวันที่เขาไม่รู้จะจัดการกับความเจ็บในใจตัวเองอย่างไร ไม่ใช่ว่าเราจะต้องเห็นด้วยกับสิ่งที่เขาทำ แต่การให้อภัย คือการเลือกที่จะไม่สร้างความทุกข์ซ้ำอีกในใจเราเอง ความเข้าใจนี้ไม่ได้ทำให้เราด้อยลง แต่กลับทำให้เราเป็นอิสระ จากพันธะของความแค้น จากโซ่ตรวนของอดีต ที่เคยพันธนาการหัวใจเราไว้แน่นหนา เมื่อเราเริ่มให้อภัยได้ แม้เพียงเล็กน้อย เราจะเริ่มรู้สึกถึงความอ่อนโยนที่กลับมาในใจ จะเริ่มมีพื้นที่ว่างในหัวใจพอให้ความสงบเข้ามานั่งอยู่ด้วย และเมื่อเราให้อภัยมากขึ้น เราจะพบว่า เราไม่ใช่เพียงแค่รอดจากอดีต แต่เราได้เปลี่ยนแปลงอดีตในใจเราไปด้วย จากเรื่องเล่าที่เต็มไปด้วยบาดแผล กลายเป็นเรื่องเล่าที่เต็มไปด้วยการเติบโต ความเจ็บปวดในวันนั้น กลายเป็นรากของความเข้าใจในวันนี้ ความโกรธในวันนั้น กลายเป็นเชื้อเพลิงให้หัวใจเราตื่นขึ้น กลายเป็นครูที่สอนให้เรารู้จักปล่อยวาง และสิ่งที่น่าอัศจรรย์คือ เมื่อเราปล่อยวางความแค้น เราไม่ได้สูญเสียอะไรเลย แต่เรากลับได้รับคืนสิ่งที่มีค่าที่สุด นั่นคือความสงบสุขในใจที่เราเคยตามหาในที่อื่น โดยไม่รู้ว่ามันอยู่ในตัวเรามาตลอด เมื่อเราได้เข้าใจแก่นแท้ของการให้อภัย ไม่ว่าจะต่อผู้อื่น หรือต่อตัวเอง เราจะเริ่มเห็นว่า หัวใจของมนุษย์นั้น ไม่ได้แข็งกระด้างอย่างที่เราคิด หัวใจของเรานั้น อ่อนโยนอยู่เสมอ เพียงแต่บางครั้ง มันถูกปิดไว้ด้วยม่านแห่งความกลัว ความเสียใจ หรือความทรงจำที่เรายังไม่กล้าเผชิญ แต่เมื่อเรายอมเปิดใจ ยอมรับความจริง และวางสิ่งที่แบกไว้ลงอย่างช้าๆ เราจะค้นพบว่าการให้อภัยไม่ใช่แค่การกระทำ แต่มันคือ ภาวะของใจ เป็นภาวะที่เปิดกว้าง เบาสบาย และพร้อมจะก้าวต่อไป ในทางธรรม พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราใช้ ปัญญา มองโลกตามความเป็นจริง ใช้เมตตาอบอุ่นใจเราเองและผู้อื่น และใช้อุเบกขาวางใจให้สงบต่อสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ เมื่อทั้งสามสิ่งนี้ทำงานร่วมกันในจิตของเรา ใจเราจะค่อยๆเยียวยาตัวมันเอง ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องฝืน เหมือนต้นไม้ที่เติบโตเองได้เมื่อได้รับแสง น้ำ และเวลา ทุกแผลในใจเราไม่ว่าลึกเพียงใด ย่อมมีวันที่จะสมาน หากเราไม่ขุดมันซ้ำด้วยความคิดเดิมๆ หากเราไม่เติมเชื้อไฟด้วยความโกรธในใจ จงให้เวลา ให้ความเข้าใจ และให้ความเมตตา เป็นผู้ช่วยของเราในการปลดปล่อยอดีต เพื่อให้ปัจจุบันได้หายใจอย่างเต็มปอด เพราะการให้อภัยไม่ใช่ของขวัญที่มอบให้คนอื่นเท่านั้น แต่คือของขวัญล้ำค่าที่เรามอบให้ใจของเราเอง ในที่สุดเราก็จะเข้าใจว่าการเยียวยาใดๆในชีวิตไม่อาจเริ่มต้นได้เลย หากเราไม่ยอมให้อภัย ให้อภัยต่อสิ่งที่เกิดขึ้น ให้อภัยต่อความไม่สมบูรณ์ของโลก ให้อภัยต่อความอ่อนแอของมนุษย์ และให้อภัยต่อตัวเราเอง ไม่มีใครเกิดมาโดยไม่มีรอยแผล แต่เราทุกคนมีโอกาสที่จะดูแลรอยแผลนั้นด้วยใจที่อ่อนโยน ขอให้คุณที่ฟังมาถึงตรงนี้กลับไปมองหัวใจของตัวเองอย่างสงบ และถามมันเบาๆว่า วันนี้ฉันสามารถปล่อยอะไรลงได้บ้าง วันนี้ฉันสามารถให้อภัยอะไรในใจได้อีกสักนิดไหม และเมื่อคุณเริ่มต้นแม้เพียงก้าวเล็กๆ ในเส้นทางของการให้อภัย เส้นทางของการเยียวยา คุณก็ได้เริ่มเดินทางกลับสู่บ้านที่แท้จริงของจิตใจแล้ว ขอให้ทุกดวงจิต ได้พบกับแสงแห่งความเข้าใจ ความสงบ และความเบาสบาย ในหนทางของการให้อภัยและการเยียวยา